และคลิปในวันนี้นะครับผมดีซีโร่วันนี้ผมจะมาแกล้งน้องนั่นเองก็คือนานา 4RRC นะคือนานาได้กระโดดลงจากภูเขาครับแล้วก็ตกลงไปในน้ำนะแล้วก็เจอแมงกะพรุนครับซึ่งแมงกะพรุนไม่ใช่ใครเลยก็คือผมนั่นเองโดยผมจะแปลงร่างเป็นแมงกะพรุนแกล้งนานานั่นเองนะครับแต่แมงกะพรุนตัวนี้หลอกอย่างเก่งถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์เลยนะแล้วก็ไปดูในคลิปกันเลย
皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4RC เอง
มีนาซาโคนิจิวาวันนี้อยู่กับ 4RRC นี่นะ
วันนี้เราเสียงอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ
ทุกคนตัวอะไรกระทืบเท้าเนี่ย
อุ้ย
มันคือตัวอะไรอ่ะ Frost Mouth Frost Mouth
ตัวอะไรไม่รู้ น่ากลัวจัง วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะคะ
อยู่ในดินแดนหิมะนะครับ
อยู่กันในไบโอม หิมะนั่นเอง
แต่แบบหิมะอยู่กับแมงกะพรุนนะครับ
กับน้องเพนกวินเสียงอะไรอ่ะนั้น
อุ้ยทุกคนเสียงอะไรอ่ะมันเป็นเสียงตัวนี้นะครับอุ้ยน่าเอาไปแกล้งนะโอ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย เอ้า ชิป
เฮ้ยทุกคน
อะ ตัวเราแข็งด้วยทุกคน
อู้ อุ้ยตัวนี้น่าไปทำคลิปอ่ะทุกคน
อุ้ยมันโจมตีอ่ะ อุ้ย แต่ว่าหน้าตามันน่ากลัวจริงนะ
โอ้ยทุกคนต้องกดไลค์แล้วป่ะ
ดีน้องเพนกวิน
เฮ้ยถ้ากดไลค์ถึงสัก 3-4 พันไลค์เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นปีศาจน้ำแข็งนะครับทุกคน
<laughs> ทำไมคอมันเป็นอย่างนี้เหรอ ตัวจริงคอมันแบบนี้เหรอทุกคน
มา
น่ารักอ่ะ โอเค
3-4 พันไลค์เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นปีศาจน้ำแข็งครับ
หิวแล้วแฮะ
อยู่แล้วเหรอกินเนื้อเพนกวินไหม
ตัดไม้กันดีกว่า
เออเราแกล้งก่อนนะครับ
ชิบหา
<laughs> ปีศาจน้ำแข็ง
ย อ่ะ รอดอุ้ย
โอ้เสียงมันมีเสียงเพลงด้วยเลยนะ
เสียงเหมือนมันคำรามอ่ะทุกคน
เออตรงนี้มีน้ำแข็ง
โอเคเรา ตัดไม้
แล้วอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ
เอ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเกือบแปลงร่างเป็นคน
อ้าวทำไมตรงนี้แหว่งอ่ะ
แป๊บนึงผมกดผิดผมเกือบแปลงร่างเป็นคนแล้วนี่แปลงร่างเป็นแมงกะพรุน
เอ๊ะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
แมงกะพรุนแมง
ฮะ
<laughs> เจ้าอะไรนะ
ฮะ
จึ๊บ
เฮ้ย
<laughs> ก็เป็นอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ละไอตัวตะกี้แน่เลย
เดี๋ยวเราทำ
รีบตัดไม้รีบไป
เป็นบ่อนะครับ
อุ้ย อะไร ขนมปัง
ขนมปัง
แอปเปิ้ล แล้วก็หนัง
นี่ครับแมงกะพรุนอยู่ตรงเนี้ย
งำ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 
จึ๊บ เฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
เอ้ย เห็นชื่ออะไรอะ
เฮ้ยเอาเห็นชื่อด้วยเหรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมปิดชื่อกัน
ชื่ออะไรอะ ลงไปข้างล่าง อุ้ย
นี่เป็นแมงกะพรุน
อะไรอะ แมงกะพรุน เฮ้ย ชิบหายแล้ว ขึ้นเร็ว
เฮ้ยนี่เป็นแมงกะพรุน
มันช็อตเราแน่เลย เอ้า ขึ้นไม่ได้ เอ้า
นี่เป็นแมงกะพรุน
เอ้า อะ
เนี่ยนี่เป็นแมงกะพรุนนั่นนะเอ้าทีเดียวตาย
ทำไมตัวมันหนักๆ วะ
ว่าจะเกล้งเล่นๆทำไมทีเดียวตายวะ
ทำไมจู่ๆก็พุ่งแล้วก็ตายวาร์ปกลับมาด้วย
เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ วิว
เฮ้ย
แมงกะพรุนแมงกะพรุนระวังนะเงี้ยว
เฮ้ย ดู จะร้ายซะด้วย ไป
เงี้ยว
ไปก่อน ไปก่อน ไม่เอาแล้ว ไม่เอาไม่เอา
แมงมุมหรือเครื่องบินมันนะ
กลัว
ไหนไหนไหน
ถ้าไม่มีน้ำแมงกะพรุนก็ไม่มาใช่ไหม
ใช่เอ้ยตรงนู้นเอ้ยตรงนู้นเป็นทะเล
เราหนีจากน้ำดีกว่าโอ้โห
น่าจะกระโดดไปนะนานากระโดดไปเถอะ
โอ้โห แล้วข้างล่างเต็มไปหมดเลย
ตี
เฮ้ย เฮ้ยอะไรผัก
ตี
เอ้ย
อันนี้ตกเองนี่ตกเองอย่าตกเองนะนานาไป
<laughs> อะไรมันผักวะ อุ้ยหมู่บ้าน เฮ้ย เดี๋ยวดิ อุ้ยเกือบตายทุกคน
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
หรือว่าวาน หรือว่าตัวอะไร
ไม่ใช่ฉลามมันก็พูดมันก็พูดบินได้
อุ้ย แมงกะพรุนอีกแล้วไอ้ตัวนี้ อย่ามายุ่ง อุ้ย เราจะตายแล้วเนี่ย
บีบ
เฮ้ย เสียง
เดี๋ยวเอา
มันดูด เสียงมันดูดอะไร
อะไรโยนใส่นานาดีครับ
น้องปูน่ารักเอ๊ะเต็มไปหมด
มีเคี้ยวไหมสาหร่ายไม่มีนะครับมี
กินได้ไหม
โอเคนี่น่าจะโยนได้เอ้ยโยนไม่ได้ครับ
น้องไม่กัด อ๋อ น้องไม่กัด โอเค
เอาอันนี้แล้วกันโยนไป
หมู่บ้านแหละทุกคน
ปิ้ว
อุ้ยอุ้ย
ปิ้วนานา
ฟองน้ำเหรอ
ไป
ฟองน้ำมาจากไหนอะ
ไป
เป็นฟองน้ำเปียกแล้วด้วยนะอุ้ยนั่นไง
ไป แมงกะพรุน
มันโผล่หัวมาอุ้ย
ไป ไป
อุ้ย
ไป
อุ้ยอะไรวะ
<laughs>
นี่ตัวอะไรเนี่ยน่ารัก
ตายนี่ครับเดี๋ยวเราจะฆ่าเดี๋ยวเราจะฆ่า
น้อง เอาน้องนกไม่เอาน้องอะไรของมันน่ะตัวอะไรตายเนี่ย่
น้องนก นี แล้วเราปลาเป็ดปลาไก่ใส่นานาครับมันน่าจะเจ็บนะ
อย่างวะไปก่อนทุกคน มันมาเอาชีวิตเราเหรอเนี่ยเฮ้ยน้องนกเจ็บไปหมดรีบเข้าบ้านดีกว่า
นานาอยู่ไหนเฮ้ยแมงกะพรุนบินไม่ได้ลืม
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
น่าจะรู้ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะเอาใหม่
อุ้ย หมู่บ้านของ NPC จิ๋วเหรอ
NPC จิ๋ว
ลูกเหรอ
แป๊บนึงนะครับ
ปลอดภัยแล้วแหละอุ้ยมีของด้วยเอาของก่อน
เดี๋ยวผมทำเป็นบ่อน้ำแล้วกันครับบ่อน้ำตรงนี้ก็มีแมงกะพรุนอยู่ในน้ำโอเคได้ความคิดที่ด
อีกหลังนึงี ไม่น่ามีอะไรนะคะ
เป็นความคิดที่ดี
ตรงนี้ล่ะ
มารอนานามาก่อนเดี๋ยวเปิดกล่องเรียกกันเปิดกล่องเรียกกันน่ะ
เฮ้ยเสียงใครเปิดหีบอะเดี๋ยวเสียงใครเปิดหีบที่ฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
มา หลังนี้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 
เสียงใครมันเปิดหีบวะ
รอเรียกก่อนครับเรียกยังไงดีน่ะประตูตรงนี้ตรงนี้
NPC เหรอเออ ประตูเปิดเองด้วย
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ตรงนี้
มีของแน่บ้านหลังนี้
เฮ้ยตรงนี้
เจนเพนติ้ง
ทุกคนนานาไม่ยอมมาเพราะว่าน่าจะใช้เวลานานเลยนะที่จะรอนานามา
อี กินขนมปัง งำงำงำโอเคเรา
เฮ้ย เอ้า
ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ
เตรียมมุกตั้งนานไม่มา
ไปไหนกันต่อดีทุกคน
โอ้แล้วที่เราเตรียมมุกมาล่ะ
เราลงมาได้ไงนะตรงนั้นอ๋อเราโดนลากมานี่หว่า
มันคืออะไร ตรงนี้มีแมงกะพรุน
มันหายไปไหนแล้วอะ แมงกะพรุนตัวเมื่อกี้
อยู่นี่ไงอยู่นี่
อย่าเจอเลยดีกว่านะ
อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้านานา
ไปละเฮ้ยเฮ้ย
แมงกะพรุนอยู่นี่
เฮ้ยทำไมจู่ๆบล็อกอันนั้นไงมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วดีนะมันปาไม่แม่นดีนะอุ้ยเฉียวไปนิดนึงอย่า
อาเจล ปลาไม่แม่นเหรอ
ดูมันไม่แม่นดูมันไม่เก่งไหม
เพิบ นี่
นี่นะ
แมงกะพรุนอยู่ในน้ำไม่ได้ต้องวางน้ำตลอดเวลา
มาดิ มาดิ
<laughs> ตึ๊
มาดิอ๋อต้องอยู่ในน้ำมันต้องอยู่ในน้ำเท่านั้นนี่เอง
บ อยู่ เออไป
อุ้ย
อ่ะ
อีกแล้วเหรอ
<laughs> กลายเป็นศพไปแล้วเฮ้ยอยู่กับปูแล้วกัน
อะไรของมัน
นานาอยู่กับปูนานาอยู่กับปู
อุ้ยวาร์ปด้วย
น้องปูหวัดดีจ้า
เอาไหม
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
หวัดดี หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าพิมพ์
กินเราไหม
ได้ด้วย
นี่ อร่อยนะ
หวัดดี
กินแมงกะพรุนน่ะ
จ้า กินเราไหมอร่อยนะอุ้ยกินก็ตายสิเฮ้ย
ไม่ตาย
ไม่เอาไม่กิน
ไม่ตายแมงกะพรุนกินได้
ไม่ตายไม่เชื่อโม้ไม่เอา
เอ้า ตัวนี้มันอาจจะแปลกๆหน่อย
ใครจะไปกิน
มีอะไรบอกมีอะไรบอก
ไม่เอาไม่เอา
เราคือปลาหมึกแล้วกันครับทุกคนเราคือหมึกสิเราคือหมึก
มีอะไรบอกว่าไง ว่าไง เร็วๆลุ้นนะ
ไม่ใช่แมงกะพรุนลองดูดีๆ
เราคือหมึกไม่ใช่แมงกะพรุนลองดูดีๆไหนวะ
ลองดู เนี่ยมันคือหมึก เหมือนไหม
<laughs>
หมึกไง
เหมือนมะเหมือน <chuckles>
มันคือหมึกไปมาไปมาก็กลายเป็นหมึก
เอ้ย ทำไมมันตัวยาวๆเนาะหมึกไง
คือหมึกไง เดี๋ยวให้นี่กันนี่กัน
ดูยังไงก็แมงกะพรุนนะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บเนี่ยพ่นหมึกได้เนี่ย
อุ้ยอุ้ย อ๋อ นี่ไงหมึกจริงๆด้วย
พ่นหมึกได้
หมึกพ่นได้เออเอ้ยไม่ใช่พ่นหมึกได้
บอกแล้วว่าเป็นหมึกเอากลาง
พ่นหมึกหมึกของปลอม
ตกลง แมงกะพรุนก็เป็นหมึกเฉย
หมึกของปลอมแกไม่ใช่หมึกบอกแล้วว่าหมึกไม่ใช่ไม่เชื่อของปลอมทั้งนั้นแหละ
อ้าว มันจะมีน้ำสีดำๆอยู่นะทุกคน
ใช่ไหมน้องปูใช่ครับ
เฮ้ย
อ๋อ
<laughs> นี่
โอเคใช่ใช่เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย อะไรนะอะไรนะ
โดนเผาด้วยเหรอน้ำมันเหรอ
โอ้ ไม่ใช่น้ำมัน
น้ำมันหรือน้ำหมึกอะเนี่ย
น้ำอะไรก็ไม่รู้น้ำหมึก
อุ้ย
<laughs> น้ำมันหรือน้ำหมึก
อุ้ย
เราจะทำเป็นน้ำหมึกแล้วกันนะทุกคนตกลงเราทำคลิปอะไรกันแน่น่ะหมึกผสมแมงกะพรุน
น้ำมันหรือน้ำหมึกอะไม่หลอมรวมกับน้ำ
อันนี้คืออะไรอ่ะเอ๊ะน้ำสีดำๆมันคือน้ำอะไรนะ
เอ้ยลอยน้ำได้นี่ว่า
อะไร
แมงกะพรุนอะไรลอยน้ำได้เนี่ยทุกคนอี
Quicksand Bucket
เออ
โอ้ย
คุยอะไรกับแมงกะพรุนวะไปดีกว่า
มา
ไม่ต้องมายุ่งเอ้ยมันตามมาทุกคนมันตามเรามันตามเรามาทำไมเนี่ยมาเอาชีวิตเราเหรอเราไม่อร่อยนะ
หมึก หมึก
หมึกแมงกะพรุน
หมึกอย่างนี้จะเถียงไม่ได้จนกว่าจะยอมรับว่าเป็นหมึก
ดูยังไงก็แมงกะพรุนอุ้ยทุกคน
หมึก
หมึกไม่แมงกะพรุนพิมพ์ตอบบ้าง
อ่ะ
แมงกะพรุนอ๋อไม่ใช่เขียนผิด
แมงกะพรุนก็ได้ เขียนไงไม่รู้
ลืมรอเรือโอ้ยสลับกันเขิน
กะ เขียนไงไม่รู้ครับ
แมงกะพรุนก็ได้เขียนไงไม่รู้กระกะ
<laughs> ให้เขียนไง
เออใครเขียนถูกเขียนผิดไม่รู้
นี่อ่ะ
ที่รู้ๆแกลอยได้
แมงกะพรุนก็ได้แมงกะพรุนก็ได้
ไม่อย่าเข้ามา
มีอะไรบอก
เอาไป
มีอะไรให้ฟังแล้วกันมีอะไรให้ฟังเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องนะให้นานาฟังนะครับถ้าโดนตัวเรา
เอาไป มีอะไรให้ฟัง เล่ามาเลยแต่อย่าเข้ามา
แม้แต่นิดเดียว
เล่าไกลๆไปเล่าไกลๆ
ตัว
ถ้าโดนตัวเราแม้แต่นิดเดียวทำไม
มัน
ทำไม
ผิวหนังจะค่อยๆเป็นสีเขียวนะครับค่อยๆเป็นสีเขียวลามไปเรื่อยๆ
มันช็อตสินะ ผิวหนังจะ ค่อยๆเป็นสีเขียว
เอ้ยเอาแล้ว
ถ้ารู้ตัวก็อย่าเข้ามาใกล้สิเฮ้ย
อาจารย์
ตามไปเรื่อยๆอย่า
อาจา รย์อาจารย์
โอ้ยคิดไม่ออกเฮ้ยทุกคน
อาจาร
อย่าเข้ามาอย่า
ย์ เฮ้ยจ้ะ น้ำแมงกะพรุน
คืออะไรอ่ะ
ลองดูเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคือน้ำอะไรไม่รู้
แป๊บนึงลองลงดู
เขาทำอะไรอ่ะ
นี่
ลองลงดู
ลงไป
ลงได้เหรอ
ได้มันคือทรายดูดนะครับว้ายโดนทรายดูด
เฮ้ย ว้าย ดูมันโดนไฟดูด
โดนหลอก เชื่อคนง่ายเนาะ
โดนหลอกแม่งเอ้ย
อีไปแล้วโชคดี
ยิบ ทุกคนเราขึ้น
โดนแมงกะพรุนหลอก
โดนตัวอะไรไม่โดนตัวอะไรไม่ฮะ
โดนตัวอะไรไม่โดนหลอก
ฮะ โดนตัวอะไรไม่โดนหลอกโดนแมงกะพรุนหลอก
นานาต้องเป็นคนยังไงอ่ะ
หมัดไหม
มา
เดี๋ยวเหอะถ้าขึ้นได้นะโดนสักหมัดนะ
สักหมัดก็ได้
ถ้าขึ้นได้นะชิบหายแล้วทุกคนสักหมัดก็ได้เอาเราขึ้นไปก่อนได้ไหม
นะ ถ้าโดนตัวเรา
โอ้ยรอดแล้ว
แล้วตายเลยนะ
อืม
เอ้ยไม่ดีกว่า
ทรายดูดหน้าตาไม่เหมือนทรายดูดซะด้วยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเหมือน
โดนตัวเรา แล้ว ตัวจะเป็นสีเขียว
มาดิสักหมัดเลย
มา
ถ้าโดนตัวเราแล้วตัวจะเป็นสีเขียวเออโอเคไม่เอาแล้วขอโทษค่ะ
<laughs> เอาเปล่า
ไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วอย่าตามมา
เป็นสัตว์อมตะทุกคน
อย่า เอาเปล่าไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วขอโทษ
มาเฮ้อะไม่ทำไมแมงกะพรุนไม่มีอยู่บนน้ำเลย
ไม่เอาแล้ว อุ้ยไข่อีกแล้วเฮ้ยไม่
เฮ้ย อย่า
ไม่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 ซอมบี้อ่ะกลัวเปล่าซอมบี้อ่ะเฮ้ยเชี่ยอะไรอ่ะทำไมเราลอยอ่ะทุกคน
ว้า ไปมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ในน้ำสบายใจกว่า
เอาแล้ว อุ้ย
มาแล้ว
อยู่ในน้ำสบายใจกว่าไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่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 
นี่ใส่ถุงมือ
อ่ะนี่อะไร
ใส่ถุงมือจะไม่เป็นไร
ถุงมือ ถุงมือทำงานใส่ถุงมือจะไม่เป็นไรใส่ไม่ได้อะดิ
ถือก็ได้ถือเอา
ใส่นี่ใส่ถุงมือ
เฮ้
ถือก็ได้ <chuckles> สองข้าง
มาตีกัน
ไม่เป็นอะไรเอ้ยมันไม่เป็นไรจริงเหรอ
มา
อุ้ยอย่า
นี่โดนตัวแล้วโดนตัวแล้ว
เราสะดุ้งบ่อยอยู่แล้วนะ
โดนตัวแล้วโดนตัวแล้ว
อย่านะ อุ้ยแล้วมันเข้าใกล้อ๋ออ๋อนี่ไงไม่เห็นเป็นไรเลยทุกคน
แตะเราได้ ใส่ถุงมือ
แตะได้อ๋อ ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ย
เอออย่าตีอย่าตีตายอย่าตีตาย
แมงกะพรุนปลอมนี่น่ะใส่ถุงมือถ้าเรา
ถอดถุงมือเหรอแป๊บนึงถ้าถอดถุงมือใช่ป่ะ
จะตายไหม
ตายดิแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ชุดให้ตัวเองแล้วกันลองดูได้ใช่เดี๋ยวผมให้นานาต่อยผมแล้วผม
เราจะตายไหม ทุกคนว่าไง ลองดูได้ไหนไหนอยากลองไม่ใส่ดูดิละ
เอ้าแล้วไปลงไฟดูดทำไม
ลองใส่ดูดมันเหนียวจริงนะเนี่ย
อ่ะลองดูลองดู
ไหน อุ้ยค่ะ
เป็นไง
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย มีเสียงด้วยเฮ้ย
เป็นไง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 
สะดุ้งจริงสะดุ้งทั้งตัวจริงทั้งในเกม
เป็นไง
เป็นไงอย่าไม่เอาขอโทษเราขอโทษ
อีกรอบปะ สักรอบเปล่า <laughs> โทษ
สักรอบเปล่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อีกครั้งอีกครั้งเอ้า <laughs> ยืนธรรมดาธรรมดานานาก็ตายได้
โอเค
<laughs> อะไรวะน่ะ
โอเค
นี่นะครับทุกคนยุ่งกับใครไม่ยุ่งยุ่งกับแมวกระพุนเฮ้ยแมงกะพรุนเฮ้ย
น้องเพนกวินเราอยู่ด้วยได้เปล่าโดนแมงกะพรุนหลอกมาแหละเมื่อกี้อะ
มุงกระแพงให้แมงกะพรุนเฮ้ย
อุ้ยวาร์ปกลับมาอีกแล้ว
ถือว่าสงสาร
มิกซ์ คอรัล
ถือว่าสงสาร
ถือว่าสงสารอะไรเฮ้ยดูค่าสงสารเรา
อ้าวนานากินแล้ว
มาตี
เมื่อกี้
เขาเป็นอะไรอะ
มันคือหัวใจแมงกะพรุน
เมื่อกี้มันคือ
ไม่ได้กัน ไตเอาอย่างปอดด้วย
อะไร
ปอดแมงกะพรุนผสมกับแอปเปิลทอง
คืออะไร รีบบอกเร็วๆหัวใจ
กินแล้ วจะตายภายใน 1 นาที
ปอดแมงกะพรุนผสมกับแอปเปิลทองไปแล้ว
<laughs>
กินแล้วจะตายภายใน1 นาที
ไม่
ปะชิป
รอได้เลย
ขอให้โชคดี
1 นาทีลาก่อนครับนานากินปอดแมงกะพรุนเอ้ยแมงกะพรุนไม่มีปอดนะทุกคน
นี่ ยิ่งกว่านิทานสโนไวท์
แมงกะพรุนแป๊บนึง
รอได้เลย1 นาที
แป๊บ
ทุกคนแป๊บแป๊บฟังก่อนอ่ะฟังฟังโดนหลอกอีกแล้ว
ฟังก่อน โดนหลอกอีกแล้ว แมงกะพรุน ไม่มีปอด
แมง
<laughs>
<chuckles> แมงกะพรุนไม่มีปอด
โดนหลอกอีกแล้ว
<chuckles>
เฮ้ยหรือว่ามีปะมีปะ
แล้วเขาบอกว่า
หรือว่ามี ถ้าผมพูดผิดอะไรผิดก็
หัวใจปอด
ถ้าผมพูดอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะ
แมงกะพรุนสรุปมันหัวใจหรือปอด ฮะแกะ
ปอด
ยังงงเลยอ่ะ
หัวใจปอดแมง
เอาเบียดเอาเบียดทำไมวะ
วะ มันผสมกัน
อ๋อนอน
รวมๆกัน
มันผสมกันอ๋อรวมๆกัน
ง่ายๆก็คือ ปอดแมงกะพรุน
ง่ายๆก็คืออะไร
โอเค
ปอดแมงกะพรุน
แต่เมื่อกี้
แต่แมงกะพรุนไม่มีปอดโอเค
เชื่อใจเชื่อง่ายเนาะ
โอเค เราเชื่อง่ายเนาะ
<laughs> ว่าก็คือ
เหมือนโดนหลอกด่า <chuckles> อะไรอ่ะ
เอ๋ยต่อ
อย่าเข้ามาใกล้อย่า
แมงกะพรุนไฟฟ้าแป๊บนึงนะแมงกะพรุนต้องพ่นไฟฟ้าแล้วแมงกะพรุนแบบอาจจะช็อตอะไรอย่างเงี้ย
ไปไกลๆเลย เจ็บใจอะทุกคน เราจะหลอกกลับก็ไม่ได้เราไม่มีอำนา เสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ
หาปืนอยู่หาปืนอยู่รอแป๊บรอแป๊บนานาเดี๋ยว
เสียงอะไรมันชอชอ
ชอชอปืนชอชอ
ไหน เสียงอะไรอ่ะทุกคนอุ้ย
นี่นานา
ที่ไหนอ่ะ
โย่นี่
ยิ่งกว่า jump scare
เดี๋ยวถามกันแมงกะพรุน
มาทำไมอีก มีปัญหาอะไร
ทำอะไรได้บ้าง
ถุงมือตีหน้าเลยเดี๋ยว
ลองทายลองทาย
แมงกะพรุนทำอะไรได้บ้างลองทาย
เอาแล้วช็อตไฟฟ้าช็อตเนี่ย
อย่างแรกนะคะ แมงกะพรุนตัวนี้ลอยได้
โอ้ย
<laughs> อย่างที่สองนะคะ
ช็อตไฟฟ้าล่ะ
มันหลอกเก่งมากช็อตไฟฟ้าน่ะ
ช็อตไฟ
ใช่
เออ
ว้าย มัน
มัน
โอ้ยตกใจทุกคน
โดนช็อตจ้าเฮ้ย
อันนี้มันไม่ได้ช็อต อันนี้มันยิงกระแสไฟฟ้าแล้ว
<laughs> คือเราเป็นคนหลอกเก่งไอ้ทุกคนมันหลอกเก่งมากอีอีอีพิมพ์อีพิมพ์เยอะเลย
อะไรวะเนี่ย คือเราเป็นคนหลอกเก่ง
นี่
อีอีอี
<laughs>
ดูมันอี ดูมัน
วายแบบนี้กันล้อเลียนล้อเลียน
ทุกคนดูมันอีอี ทำไปได้ วายวาย
โดนหลอก
ดูมัน
แป๊บนึงกดละซี่แต่ทำอะไรไม่ได้
วายวายเหรอ วายวายเหรอ โกรธละสิ โกรธเนาะแต่ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ดูมันยั่วโมโห
<laughs>
ทุกคน
แน่จริงก็มาโดนตัวดิ
เฮ้ย game mode ไปตบหน้ามันได้ไหมอ่ะเนี่ย
แน่จริงก็มาโดนตัวดิ
ฮะ มาอีกแล้ว ไม่ต้องมา แน่จริงก็มาโดนตัวดิ ก็ตายสิ ไม่ อ๋อโดนได้นะว่ะเรามีถุงมือ
<laughs>
มาเลย
มาเอ้าเอ้ย
เอ้ย ตกใจอีกละ
อ่ะติ๊ก
เอ้ย
ติ๊กติ๊กเอ้ยติ๊กติ๊ก
เอ้ย เอ้ย
พอฮะ
อะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะโอเคครับทุกคน
เอ้ย ไม่เอาละ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับครั้งหน้าเดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรแกล้งใครหรือว่าอะไรเนี่ยทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับผมโอเคบ๊ายบาย
ไปละ ไปแล้ว ไม่ต้องตามด้วยนะ